พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงเด้อมื้อนี้ ครึ่งโลโอเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดโอมื้อนี้
ตำถั่ว
ตำบักถั่วครับ กินข้าวแลงนำกันครับ นี่ มีผักด้วยพี่น้อง นี่
เสียผ้า
พี่น้อง ซี้นแห้งนำเด้อนี่ครับ นี่
ปลาทอด
ปลาทอดนำ ซี้นแห้งนำครับ นี่ ประหยัดช่วย ประหยัด ประหยัดช่วยกันครับ ช่วงนี้ เรียบร้อยครับ ซี้นแห้งครับ
ถั่วสี่หมาก
เออ ถั่วสี่หมาก กินสองคนครับ บ่ต้องกินหยังมากมายพี่น้อง แค่นี้ก็พอแล้วครับ ข้าวเย็นแล้ว เรียบร้อยครับ มากินข้าวแลงนำกันครับ
ฮ้อน
ๆ ข้าวเหนียวครับ นี่ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ